ตามคนตามงานตามการปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีภายใต้การนำของนายถาวรพรหมมีชัยและรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายอุกฤษพึ่งโสภาและนายสดิษฐ์ขาวสะอาด ภายใต้นโยบาย3ร่วม3สร้างและ3ไม่ ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีสุข ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้ตั้งเป้าหมายเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนเมืองคนดีมีน้ำใจทำงานด้วยจิตวิญญาณเกี่ยวข้องทุกเรื่องเกี่ยวเนื่องทุกงานทันต่อสถานการณ์ตลอดเวลาในรอบเดือนพฤษภาคม 2554 มาเริ่มกันที่นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำหัวหน้าส่วนงานราชการพ่อค้าประชาชนตลอดจนกลุ่มพลังมวลชนต่างๆร่วมทำพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันฉัตรมงคลในวันที่ 5 พฤษภาคม 2554 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีหลังเก่าบริเวณศาลากลางจังหวัดสระบุรีทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของเหล่าพสกนิกรชาวจังหวัดสระบุรี จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา นายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เดินทางมาเป็นประธานในการรวมพลังสามัคคีอาสาสมัครปกป้องสถาบันที่บริเวณสนามกีฬาจังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีพร้อมที่จะปกป้องเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันสำคัญของชาติโดยมีข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนมาร่วมงานในพิธีครั้งนี้กว่า 15,000 คน โดยทั้งหมดได้ร่วมกันกล่าวปฏิญาณตนต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยการรวมพลังสามัคคีอาสาสมัครปกป้องสถาบันเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ84พรรษาวันที่ 5 ธันวาคม 2554 ของกระทรวงมหาดไทย โดยจัดขึ้นเพื่อเป็นการหล่อหลอมและปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าเกิดความรักความสามัคคีหวงแหนในสถาบันสำคัญของชาติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระผู้ทรงอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนคนไทยอันจะนำไปสู่สังคมที่มีความสงบและสันติสุข และเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงโปรดให้นางสิริรัตน์อายุวัฒน์รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพพระราชทานในโครงการหนึ่งใจเดียวกันจำนวน 500 ถุงไปมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยแล้งที่วัดเขาพรหมสวรรค์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีโดยนายอุกฤษพึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้การต้อนรับและกล่าวรายงานถึงสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไปที่โครงการปลูกมเหศักดิ์ศักดิ์สยามินต้นไม้พระราชทานโดยจังหวัดสระบุรีนายถาวรพรหมมีชัยนายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายธวัชสุรบาลปลัดจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องประชาชนได้ร่วมกันปลูกต้นสักพันธุ์มเหศักดิ์ศักดิ์สยามินที่บริเวณพื้นที่วัดบ้านโดนหมู่ที่ 1 ตำบลหนองไฟโซอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาวันที่ 5 ธันวาคม 2554 และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกทั้งยังเป็นการเฉลิมพระเกียรติและสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์และพัฒนาพันธุกรรมพืชของประเทศให้มีความยั่งยืนและรู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งในประเทศไทยและหมู่ประชาคมโลกอีกทั้งยังเป็นการแสดงศักยภาพของคนไทยที่ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีด้วยการปลูกต้นไม้พันธุ์พระราชทานมเหศักดิ์ศักดิ์สยามินไว้บนแผ่นดินไทย ไปที่โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่พระราชทาน นายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติที่หอประชุมเทศบาลตำบลดอนพุธเพื่อเป็นการช่วยเหลือและพัฒนาอาชีพเกษตรกรในพื้นที่ที่ห่างไกลให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ส่วนกิจกรรมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ในรอบเดือนที่ผ่านมานายถาวรพรหมมีชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอวิหารแดงและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสระบุรีได้ต้อนรับเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ 15 ในพื้นที่อำเภอวิหารแดงและอำเภอหนองแคซึ่งเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ และจังหวัดสระบุรีได้ทำการรับมอบเยาวชนจำนวน 10 คนเป็นชาย 6 คนและหญิง 4 คนจากจังหวัดยะลา ปัตตานี สงขลา และจังหวัดนราธิวาส ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มอบเงินเพื่อเป็นการดำเนินงานแก่ประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดสระบุรีพร้อมกับมอบของที่ระลึกให้แก่เยาวชนด้วย มาที่ทางด้านของนายอุกฤษพึ่งโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้การต้อนรับคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและร่วมพิธีเปิดสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขตจังหวัดสระบุรีโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 7 จะทำหน้าที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ในการออกใบอนุญาตการให้คำปรึกษารับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนของผู้ใช้บริการด้านพลังงานไฟฟ้าในเขตพื้นที่ 7 จังหวัดได้แก่จังหวัดสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วปทุมธานีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดอ่างทอง ส่วนทางด้านของนายสนิทขาวสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้เดินทางไปร่วมแจกพันธุ์ปลาร่วมกับนางอุมาพรพิมลบุตรผู้ตรวจราชการกรมประมงให้แก่เกษตรกรและมอบปัจจัยการผลิตพันธุ์ปลาและอาหารปลาเพื่อเป็นการฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรผู้เพาะพันธุ์และเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีคุณภาพมาตรฐานหลังจากในพื้นที่จังหวัดสระบุรีนั้นประสบปัญหาน้ำท่วมทำให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอบ้านหมอและเขตอำเภอใกล้เคียงได้รับความเดือดร้อนทั้งนี้การปล่อยพันธุ์ปลาและพันธุ์สัตว์น้ำเป็นไปตามโครงการการเพิ่มผลผลิตทางการประมงให้แก่แหล่งน้ำเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โดยพิธีมอบพันธุ์ปลาได้กระทำกันขึ้นที่บริเวณศาลาประชาคมเทศบาลตำบลบ้านหมอและมีการปล่อยพันธุ์ปลาและพันธุ์สัตว์น้ำลงในแหล่งน้ำบึงหนองหลวงอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ความคืบหน้าการปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสระบุรีในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีการเร่งรัดการปฏิบัติการตามยุทธศาสตร์ 5 รั้วป้องกันปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลเริ่มจากที่ความเข้มข้นที่เจ้าหน้าที่ได้มีความเข้มงวดกวดขันในการปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบทำให้สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้หลายคดี ในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสามารถจับกุมผู้ค้าผู้เสพได้หลายรายมีการปิดล้อมพื้นที่เป้าหมายทำการตรวจค้นอย่างต่อเนื่องซึ่งทางศูนย์สตส.จังหวัดสระบุรีให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของทางรัฐบาลและในรอบเดือนก็ยังได้มีการประชุมคณะกรรมการสตส.และคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการประชุมแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติดผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรียังให้ความสำคัญกับมาตรการการเฝ้าระวังการตั้งจุดตรวจจุดสกัดและการจัดระเบียบสังคมการปิดล้อมตรวจค้นการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ซึ่งโครงการพบผู้ว่าหน้าเสาธงของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายถาวรพรหมีชัยยังคงดำเนินการต่อเนื่อง โดยในรอบเดือนพฤษภาคมนี้ได้เดินทางไปพบกับนักศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรี ส่วนการเสริมสร้างกระบวนการชุมชนเข้มแข็งได้ยึดหลักความโปร่งใสและการยึดหลักกฎหมายโดยเคร่งครัดโดยมีเป้าหมายลดการขยายตัวการแพร่ระบาดของยาเสพติดทุกชนิดในหมู่บ้านชุมชนนอกจากนี้ยังมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลดจำนวนผู้ค้าผู้เสพที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ส่วนโครงการจังหวัดเคลื่อนที่และโครงการเยี่ยมบ้านยามเย็น ในรอบเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำหัวหน้าส่วนงานราชการรัฐวิสาหกิจ ออกไปพบกับพี่น้องประชาชนบริเวณบ้านกุดนกเปล้าอำเภอเมืองสระบุรีเพื่อรับทราบปัญหาและความเดือดร้อนรวมไปถึงความต้องการของชาวบ้านนอกจากนี้ยังได้มีการนำการบริการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนออกไปให้บริการพี่น้องประชาชน โดยปัญหาที่ชาวบ้านได้มีการเสนอแนะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้การช่วยเหลือคือปัญหาจากกลิ่นขยะน้ำเสียจากโรงงานกลุ่มวัยรถที่ชอบแข่งรถสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนบริเวณถนนบายพาสระบบแสงสว่างบริเวณจุดกลับรถถนนบายพาส ปัญหาน้ำดื่มสิ่งเสพติดที่ดินทำกินและแหล่งน้ำที่จะทำเกษตรซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการแล้ว ส่วนโครงการสานสัมพันธ์เยี่ยมบ้านยามเย็นในเดือนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้ออกสัญจรไปพบปะกับพี่น้องประชาชนที่บริเวณบ้านโคกโพตำบลดงตะงาวอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีและที่บ้านตีนโนนเหนือตำบลห้วยป่าหวายอำเภอพระพุทธบาททั้งนี้เพื่อเป็นการเยี่ยมเยียนประชาชนสร้างความสัมพันธ์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันระหว่างภาคราชการและประชาชนพร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนความต้องการนอกจากนี้ยังให้หน่วยงานราชการในท้องถิ่นบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดผลดีต่อการปฏิบัติหน้าที่ราชการและช่วยเหลือประชาชนมาทางด้านของการเตรียมพร้อมและความคืบหน้าในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือการเลือกตั้งสสซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีและผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมความพร้อมและแนวทางในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในวันที่ 3 กรกฎาคม 2554 ทางนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมพร้อมกับชี้แจงแนวทางและข้อกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและในวันรับสมัครเลือกตั้งบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและประธานกกต.ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์ในวันรับสมัครด้วย ได้เวลาที่ทุกภาคส่วนจะต้องร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมายเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีสุขและมาติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการของหน่วยงานราชการตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดว่าใครหน่วยงานไหนได้ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และรับทราบความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆในรอบสัปดาห์ของจังหวัดสระบุรีในรายการผู้ว่าถาวรพบประชาชนทางวิทยุเครือข่ายประชาสัมพันธ์ FM 102.75 เมกะเฮิรตซ์และเครือข่ายวิทยุชุมชนในจังหวัดสระบุรีในเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปติดตามภาพและเสียงได้ทางสระบุรีเคเบิลทีวีทุกวันพุธและทางเว็บไซต์ www.prsaraburi.com
สวัสดีครับได้เวลาของสเก็ตข่าวครับสเก็ตแรกไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับคุณถาวรพรหมมีชัย ออกเยี่ยมชาวบ้านนะครับ ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบตามโครงการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐและกลุ่มชาวบ้านครับ และเมื่อไปถึงตำบลห้วยป่าหวายอำเภอพระพุทธบาทครับ ชาวบ้านซึ่งเลี้ยงปลานะครับก็บอกว่าไหนๆท่านผู้ว่าก็มาแล้วท่านผู้ว่าทอดแหสักหน่อยเป็นยังไงครับ และด้วยเกรงว่าทอดแหแล้วจะไม่ได้ปลาก็จะเสียหน้าท่านผู้ว่าครับก็เลยสั่งลูกน้องครับ ไปโปรยอาหารให้ปลาซะก่อนให้ปลามากินอาหารที่ผิวน้ำและท่านผู้ว่าครับพอจัดแหเสร็จก็ไม่ได้ดูเลยครับว่าคนให้อาหารปลานั้นขึ้นมาหรือยังครับทอดเลยครับ ดูนะครับแทนที่จะได้ปลานะครับปรากฏว่าได้คนขึ้นมาครับปลานั้นตัวเล็กนิดเดียวครับ
นิพนธ์จันดีรวบรวมเรียบเรียงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต